ดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับป้าแน่แล้วก็พี่หมูสบทารามงามาโป้งโกงเพชรกันวันนี้จะมาทำไรกัน
นะเจ็ดอ้าวโอ้
เล่นเกม ROV
ไอพี่อย่าอย่านั่งทำหมอนะเดี๋ยวตัวเป็นฟี่
เอ็ม ROV เธอมันเป็นเหมือนเพลิงฮะ
เดี๋ยวเลย
เอามาเกาตูดโชว์ไม่รู้โลจริงเป็นเศร้าเป็นแซ่เกาตูด เขาต้องยบเกาไงเกาออกซื่อไม่ได้
โอเคได้แล้ว ก็ทั้ง
มันเป็นเหมือนพึ่ง ROV อ่ะ
เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ก็แล้วกัน
ตัวไหนอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
พี่ผัวพี่ผัวฟูเอาเอาผู้ชายนะเขาไปเอาผู้ชายเหมือนกัน
มาพวกผู้หญิง
รถทางเธอเอาชื่ออะไร
ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะโหดบางตัวนะ
เอานางพยา
เอาตัวนี้ดีกว่า
นายปายา ตอนนี้ชื่อนายปายา
เฮ้ย
ใช่
ชื่อร้อยจริง
เดี๋ยวเอาไปต้นควายนะเวม
ชื่อร้อยจริง
ฮะ
ย้ายดูฟาร์มนะฟาร์มนี่ฟาร์มสองทีตายนะตัวพี่บัว
เธอชื่อนายปายา
ตาย
น้อย
เธออยู่นิ่งๆนี่ไง
เดี๋ยวยังกดไอ้ตัวสีเหลืองดิ
ใช่แล้ว
โอ้ยไม่น่าไปบอกมันเลยกดออก กูไม่เอาละ
อ่ะ แต่คนละ skin เอา skin นี้เอาอยากเอา skin นี้มากกว่าสวย
โอ้ ว้าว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 โอเค
ไม่เอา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 
มันมีมันมันมีเวลาอะไรอยู่ตืดตืดตืดหนึ่งอะไร
เสร็จแล้ว เวลาเลือกอ๋อเร็ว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 
เอา โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
กรุณาเลือกอะไรหน่อย
กรุณา
หัวเขี้ยวเลยตอนนี้เธออะ
นางตายาเลยเหรอวีม
ตอนนี้เธอเหรอ
ให้นางไปอ่ะ
ตอนนี้เธอเหรอ
ใช่
ทางด้านด้านบนอ่ะ
ต้องพิมพ์ด้านบนนะ
ใช่
พี่แฝบว่าพี่แฝบเป็นไรอ่ะ
อยู่อยู่ด้านล่าง
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่านไม่ออก
เอ้า
น้ำพีนางตายา
แต่ไม่รู้ชื่อว่าอันแต่ชื่อ ตัวชื่อ
เอาหัวได้ มันอยู่ที่ฝีมือ
ทำไมมันรุ่นนะนักหรอ
เนี่ยรอแป๊บนึง
ไม่ได้หรอกฆ่ามันไม่ได้หรอก
เบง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 
อย่าอย่าอย่าลุกลิกอย่าลุกลิกสิคะ เอาดีๆเดี๋ยว
ไหนดูฟาร์มนะ รับรองฟาร์ม
ทำไมมันหลุดนะนักแบบ
มันโหลดอยู่ มันโหลดอยู่มันโหลดอยู่เดี๋ยวก่อนมันโหลดอยู่
รูดนานมา
เบา
มาแล้ว
เบา
ได้แล้ว
เราทั้งตัวในหัวที่เขี้ยวเนี่ย
ใช่ ก็ถ้าจะไปฟาร์มก่อน
วับวับวับ Get ready. Minions will be deployed in five
เธอต้องไปสู้กับพี่แฟบปะเนี่ย
ใช่
ต้องตามล่าพี่แฟบไปเจอ
What again? Come on.
ใช่
อืม
ต้องนักทางใดหนึ่ง
What again?
พี่ภู
พี่แฟบให้อยู่ไหน
เดินเดินตรง
มาเจอกันอยู่ตรงกลางเลยนะพี่
พี่พี่ภูพี่ภูพี่ภู อยู่ตรงข้างบนนะข้างบนนะ
ข้างบนอะไรดูฟาร์มก่อนไอ้
อ้าว
อะไรกันวะ
นี่มันเวลาฟาร์ม
อะไรกันวะเราทาง
ทำชิ
อืม
มันเวลาฟาร์มไม่ได้เวลาฆ่าแม่
กับกับกับพี่แฟบพี่แฟบแรงแรงตายไม่เป็นแฟบต้องแรงทิ้งไง
ดูขอฟาร์มก่อน ไอ้นี่มันก็ขยันมาจังเลยเนาะเอาเอา
เธอพูดแต่ข้ามันคืออะไรมันพูดไม่เป็น
เฮ้ย
โอ้หนี เข้ามาเฉยเข้ามาแล้วก็หนีเหรอ
กำลังสู้กับใครได้แบบนี้
หนีหนีแรงแรงแรง
พี่ภู
ตอนนี้พี่แฟบ
แรงเหรอ โอ้ย
เออ
เกลียดว่ะนางตยา
โอเคเพิ่มเลือดก่อน
เล่นน่าเกลียดมากเลย
เอาเอาแฟบอย่าหัวร้อน มันเป็นแค่เกม
โอเคเดี๋ยวไปดูนี่ที่พี่เกิดตาย
ได้
เราทั้งกับตายเลยเหรอ
ใช่
จะตายว่าบินหนีไงแล้วเพิ่มเลือดอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเล่นน่าเกลียดคนบ้าเล่นอย่างนั้น
skill ส ส skill ก็ชูก็แรงเหมือนกันนะ
ที่ผู้บอกกำลังฟาร์มฟาร์มมันเวลาฟาร์ม
ฟาวฟาวฟาวค่ะ
เวลาฆ่ามามาปวดแล้วเอง
โอเคแล้วมันจะไปฟาร์มตัวไหนดีเนี่ย
แล้วไม่ต้องมาฟาร์มตัวเดียวกันนะ
เอาจะเอาตัวนั้น
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ฟาร์ม
ไอซูรีบอมันบอก
โอเค
มังกรสีทองได้แล้ว
ไอตัวเล็กๆนี่คือใครอ่ะ
เอิมช่วยช่วยช่วยเราตีดี
ช่วยตัวช่วยเราใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแล้วมีอยู่ในย่าเลยเหรอ
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่บ้าอะไรอ่ะเห็นอยู่
เออทั้งเธออยู่ในยาเรา
ปาพีไม่ได้
เห็นอยู่นี่
เห็น
อยู่
เออ
เห็นเห็นอยู่
เออเราเห็นมันอยู่ในยานี่หว่า
มีแบบที่ดู
โอ๊ย
ไอ้นี่มันก็เข้าเข้ายากเข้ายาก ไปแล้ววางหนี
อติไม่ได้แล้วนะ อติโคตรแรงบอกไว้ก่อน
ดูจะเริ่มตีแล้วนะ ไม่ได้ตีแล้วนะ
ไม่ได้ตีนานจ้ะ
รถทั้งเขาเล่นกับพี่ชายเขาพี่ชายเขาแรงตายไม่เป็นเขาเลยแรงทิ้งไง
แล้วไหนอย่าหนีดิเออ
เอฟซีเรางงว่าเอ้ยทำไมรถทั้งไม่แรงตายวะ เออพี่ชายเขาแรงทิ้งไม่เป็นพี่แฟบ
เฮ้ยแหลก เครื่องกระตุกเฮ้ย มาดิอันติวิ่งหนีทันนะไม่ใช้ไม่เป็น
อติไม่ใช่ไม่ค่อยเป็นเออ
อันติอันติคืออะไรอ่ะ
อติก็คือแบบเอาจริงอะค่ะ
อ่ะจริงอ่ะ
อันติคือพลังเลยอัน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 เอาจริงอะเดี๋ยว
อืม
เปิดเข้าเข้า
เอาจริงแล้วนะอะไรเงี้ย
เล่นโคตรน่าเกลียดเลยนางสยา
ทำไมอ่ะ
สองต่อศูนย์
ตั้งแต่เราทั้งจะทำไรเขาเหรอ
ขอขอบคุณค่ะ
เขาก็จะเอาบัตเตอร์ไฟก็ พอกันจะเอาบัตเตอร์ไฟก็ตาม เขาจะเล่นตัวนี้เอานะเอานางตยาเขาว่าจะเอานางตยาก็เอานางตยาไปเออ
แล้วมันเอาตัวซ้ำไม่ได้อ่ะ
ทำให้เป็นแฝดไปเลย
เอาเอาได้
เออเราเล่นก็เล่นให้ตึงกว่าดิแบบ
ไม่ตึงกว่าอะไรล่ะเด็กแว่นมันโหดกว่า
ใครโหดอ่ะ
ผู้บอกฟาร์ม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 ก่อน
เสียอยู่หลังบ้านนะลืมไปอ่ะ
ที่ผู้บอกให้ฟาร์มก่อน
ขอไปฟาร์มตัวนั้นนะอย่าลืม
ไม่ไม่ไม่จะเอา
จะเอา ไม่ใส่ไม่ดี
แต่บอกว่าต้องควาย
Butterfly มีอะไรกันตัว butterfly
คนละบัตเตอร์ฟลายแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ควรน่าเกลียดเลย
แต่จำได้ไหมแต่ชอบเพลงนี้ Butterfly
ขนาดวิวฟาร์มเลือดยังเหลือครึ่งหลอดเลยเนี่ย ตีไปตีให้ตายไปเลยเนี่ย
ได้ละ
พี่แบบพูดเพราะๆดินี่ลงยูทูบเลย
บุย
เล่นน่าเกลียดมากเลย
ช่างมัน แล้วจะทำไรต่อนะ
พอบัตเตอร์ไฟก็จะบัตเตอร์ไฟพอนาตยาก็จะเอานาตยา
แวน ถ้าตอนกลางคืนอะไอไอสองตัวไอสองตัวเนี่ย นะ มันอะจะแปลงร่างเป็นเป็นโคตรโคตรกว่าเดิม
อ๋อมันแปลงร่างได้ตอนคืนอย่างเดียว
จะกลายจะกลายอ่ะสู้ง่ายๆไม่ใช่อยู่ตรงกลางเลยเหรอ
ใช่ เขาวิ่งสู้กับคีฟอยู่ สู้คีฟอยู่
นี่ไม่ไม่ได้ได้ของนะแต่ได้ตังค์
ตัวเล็กนั่นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็คีฟเหมือนกันแหละ
คีบอ่ะ
ไอตัวนี้ก็คีฟ
มันเป็นตัวช่วยเราไหมหรือมันเป็นศัตรู
เป็นตัวช่วยเราแต่ถ้าสีฟ้าเนี่ยจะจะจะเป็นของพี่ภูถ้าตัวตัวสีแดงของ
ช่วยเราใช่ไหม อ๋อ ของเราของพีมใช่ไหม เออ
ตัวทั้งโคตรอย่างแดง
โหดโหดโหด
ไม่ได้ละ
สะสามต่อศูนย์
โหดโหด แฝบแพ้เหรอ
โอเคไม่อ่อนให้ไม่อ่อนให้ อันนี้เด็กหน่อยอันนี้เด็กหน่อย
พี่แฝบไม่เล่นแล้วน้องพี่แฝบงอน
อ้าว
พี่แฝบงอนเหรอ
เอา
เดินชอบไอตัวเล็กๆนั่นนะที่เดินเดินนะชื่ออะไร
ก็บอกเลยไงคีบ
เดี๋ยวตาที่สองเจอ
คีบเออน่ารัก
ตาที่สองเจอกัน
มันเหมือนคนแขล
เฮ้ยเมื่อกี้ใครตีป้อมพีมาหนึ่งอัตรา
เดี๋ยวตาที่สองเจอกันน้องบีม ตาที่สอง
โอเค ได้ ตาที่สองจริงนะ
รถทั้งอะไรของเธอ
ได้แม่นางตายาแล้วด้วย
ตึ๊ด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 
โอ้มันเกยโอ้มันเกย เอามาจะจ้า
ผมคิดว่าผู้รีบตีป้อมน้องบีให้แตกก่อนเถอะ แล้วไม่ต้องฆ่าน้องบีแล้ว
จุอะไรอะปานาบินี
โอ้ยปล่อยพลัง
อติ
อันติ
พี่คิดว่าห้ามใช้ตีดีกว่าน้องบีมอ่ะ พี่คิดว่าน้องบีมห้ามใช้พลังที่หนึ่ง มันแรงกว่าตีน้องบีมพลังที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ว่าดูเลือด
เหลือได้แต่ไรนะ
เกือบตาย
กับมดเลยครับ
รถทั้งเลเวลหก
คิดค่าอะไร
เหลือหกแล้วอ่ะอืมโอเค
ใช่ รถทั้ง
ก็ก็ก็เริ่มตึงน้อยๆนะ
แล้วข้าวตัวนี้เหรอ
อาชักแมว
ของเยอะ
เจ็ดแล้ว เลเวลเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วเหรอแล้วทำไมเลเวลขึ้นเร็วนะวะ
คือกันเลยว่าเจ็บ
เมื่อกี้หกเองเจ็ดเหรอ
ยี่อะไร
จะตาย
แฮปปี้นาดีนิช
และยังฝากมาตีตูดที่
บะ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 เออบะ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 
ปีนอยู่ข้างบนสุดเหรอ โอ้โหตีคี เอ้ยเล่นน้ำพิมพ์รถเยอะแล้วรถเยอะแล้วรถเยอะแล้ว
ใช่ไหม
ห้ามกลับบ้านดิ
บ่าวปลา is fresh
แพ้แล้วแพ้แล้วเลยเว้ยแพ้
ใครละวะ
อย่าให้ผู้ค่ายตัวสีม่วงได้นะฆ่าตัวสีม่วง
เอ้ย
มันเสกออกมาให้ช่วยได้น้องบีม
ข้างระวังเลยนะ
ฮะ
มันเสกออกมามันจะถ้าเราฆ่าตัวสีม่วงได้อะเราจะเก็บไข่มันได้
เหรอ
แล้วกูจะเอามาฆ่าน้องพีม โอ้ย
รถทั้งปล่อยพลังอะไรนั่นนะ
พลังติด
อันติอ่ะ
ไปละหนีก่อนละ อยู่ไหน
อยู่นี่ไม่เห็น
นี่อะไรฟาร์มอยู่
เฮ้ยต้องดูพลังนี้
There were flower.
คือไม่ฆ่าแล้วกับน้องพีม คือตีป้อมอย่างเดียวอะ
เฮ้ย เลือดเลือดน้องพิม เลือดน้องพิม เลือดท่าน
เฮ้ยคือตีป้อมล่างก่อนดีกว่า
ตีประมาณไปอยู่ป้อมบนเขาอยู่ข้างบน
คือจะไปตีป้อมบนน้องพีม
เฮ้ยไม่เอานะ กลับบ้านกันละเลือดน้อย
จะเข้าไปในบ้านก่อนนะ
เลือดน้อย
เลือดน้อยเข้าไปในบ้านแล้วเพิ่มเลือดอะไรเงี้ย
ใช่
ป้อมล่างนั่นน่ะ
ซื้อซื้อข้อ
เลือดน้อยคือเรียกป้อมล่างน้องพีมนั่นน่ะ
โอ้โหอยู่ข้าง เฮ้ยเลยเออ ปั้มปั้มน้องพิม
ป้อมระเบิดอะไรยังเนอะ
เกือบระเบิดแล้ว
ระเบิดไปเยอะแล้วจ้ะ
เกือบระเบิดแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ย มันปั๊บ
โอ้แล้วตายพร้อมป้อมเลยมี
ป้อมแป้มอ่ะ
ป้อมแตก
เล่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 
ได้ แต่กูเลยมันต้องควายนะ
บัตเตอร์ไฟ
บัตเตอร์ไฟมารายงานตัว
ควาย แล้วพี่โดนที่ตีเลือดจะตายอะน้องมีเมื่อกี้
ที่เกตัวเล็กๆนั่นใช่ไหม
ใช่
พี่ชอบเล่นหนังแต่ยาแล้วโคตรขี้โกงเลย
อัจฉริยะ For the tower.
ยี่อะไรยี่อะไรปีนี้เชีย
ตามมาพวกนี้
มีไหม
แตกเรียบร้อยป้อมแตก
สักคน หนึ่ง
แน่นอน บอกแล้วกูจะไม่ตีแล้วมีกูจะตีแต่ป้อม
ต้อมเต็ม
วางวางเราไอ้ติ๊กต็อก
ไอ้นี่ก็ขยับ
เฮ้ย
ไม่โดน โอ้ยวางหนีมา วางตามมาดิไม่จริง ไม่โดน เข้าป้อมเลยจ้ะ อืมโดนไปทีนึง อืมอืมอืม
เอานี่นี่นี่
หนีไปเลยหนีไปไหนก็ไปเลยพี่จะตีแต่ป้อมอ่ะ
เฮ้ยนิสัยไม่ดี
เอาคือไม่ใช่นิสัยไม่ดีแล้วมีได้ตั้งสามสามคะแนนเลย
อืม
คือยังไม่ได้สักคะแนนเลย
อืมนั่นคือนิสัยไม่ดีเหรอ
แล้วมีมานิสัยไม่ดีมากกว่า
นั่นคือนิสัยไม่ดีเหรอแป๊บ
ฮะ
นั่นคือนิสัยไม่ดีแล้วเหรอ
เออ
อืม
แล้วมีมาอะไรนิสัยไม่ดีได้ตั้งสามคะแนนแล้ว
อืม
ไม่ได้คือไม่ได้ศูนย์อยู่เลย
อืม ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกนิสัยไม่ดีเขาเรียกเก่ง
มาว่าก่อนก็ว่าก่อน
เราต้องมีเหตุผลอย่างนั้นไม่ใช่
เออ
ที่ตัวเล็กๆนี่น่ารักว่ะ
นายชอบเหรอ
แล้วพี่อยู่ข้างบนเลยเหรอ
อืมชอบชอบไม่ใช่ชอบชอบ
ก็เลยจะเดินไปข้างบนเลยแต่ไม่เอาแล้วเปลี่ยนทาง ไปตรงกลางแทน กูฟาร์มกูฟาร์มไอ้นี่ก่อนฟาร์มกบก่อน
อืม
ไอ้นี่มันก็เดินมาเจอทางเดียวกันเลยเนาะ
<laughs>
แต่ไม่ใช่เดินตามหลังกูมาอีกนะ
ฮะ
โอ้ยตรงนี้ พี่ผ่านพูดไปตั้งหลายรอบ มาดิกูอยู่ในป้อมอ่ะ
แป๊บแป๊บนึง
ยิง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 
มันหน้ามา
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ
ดีๆค่ะพูดดีๆไงพูดดีๆ
เออป้อมเราแตก
ภรรยา
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ
แล้ว อืมอืมอืม